จริงๆอยากให้มีคอนคู่ทุกอาทิตย์เนาะทุกคน จริงๆน้องน่าจะรับทุกอาทิตย์อะอาทิตย์ละครั้งก็พอไปโอดิโอหนูปล่อยคิวคู่เหอะลูก เดี๋ยวเธอแข่งรถเธอก็รับน้อยอีกเหมือนเดิมทุกคนปายเขาจะอย่างนี้ค่ะ ปายเขา ไม่รับงานเขารับน้อยลงเพราะว่าเขาจะทุ่มไปอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้น้องซีรีส์เนาะ น้องก็รับคอนน้อยทั้งคอนคู่คอนเดี่ยวแล้วมาวันนี้น้องก็ เดี๋ยวน้องแข่งรถอีกก็ไม่รู้รอดูรอดูอาจจะรับงานเยอะก็ได้รอดูก่อน คิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่เรามีคอนอยู่ตลอดเนาะไม่ได้หลับได้นอนกันนะพวกเราอ่ะ แต่ตอนนี้ก็ถือว่า สำหรับบุ๋มก็โอเคนะ บุ๋มก็โอเคนะ แต่บุ๋มชอบน้องเวลาเขาอยู่ด้วยกันนะทุกคน น่ารักเดี๋ยวนี้ดื้อพอกันทันกันดี เดี๋ยวนี้ปายก็ไม่ธรรมดานะคะทันธนดลนะคะ เขาไปเรียนมาแล้วธนดลเขาออกโลกกว้างไงลูก ปายเขาทันหนูนะเดี๋ยวนี้ เห็นดูน่ารักมากทุกคน
ขอเสียงสักหนึ่งที่ครับ
ข้ากูเตะบอลนี่กูไปมื่อนี่ มันก็เมื่อยกูหมู่บ้านปะ หมู่บ้านก็เต้นคักกูนี่นะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ก็โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอนถึง
เด็กเก่งเพื่อน
มาหลอกลวงกันเวียนวน ฉันจึงเกลียดคนมาลักเล่าสุขสำราญไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของพวกมนุษย์ ยืดหยุดหยุดฉุดฉันจะร้องไห้ จะอยู่กับเธอจนวันตายเพราะไม่มีใครซื่อเหมือนเธอแล้วเล่าจา
จะกินตอนไหนแก้วเธอถืออยู่ตรงนั้น จะดูตอนไหนหรือจะอยู่ทั้งคืน
เธอกล้าไหมมาชนกับฉันเซ
จะกินตอนไหนมา เอา คำเดียวมาต่อเลย มันก็ไม่ร้องเป็นวรรคเป็นเลยร้องคำเดียวกูจะต่อยังไง
โอ้เราจ้าในนุกลองหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิอลิสยิ้มนานๆอย่าด่วนใจดำจนรำคา
ผู้ใดเอาไม้ไปให้แล้วกูถามดู
ญ
ผู้ใดพี่บ่าไม้ไปให้คนขี่เหล่าเฮ้ย
โอเค เออ ไอพวกคอจอก ไอ
เรามาด้วยกันเพื่อน
เออก็กินให้มันหมดแก้วสิ
ด่าเขา
เออ
เจอ
นับ1 ถึง 10 1 2 3
เฮ้ยเฮ้ย
4 5 6 7 8 9
เฮ้ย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  อย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวได้ไปอยู่กับแบงค์เลเตอร์ เจ้าเยอะอ่างมันเจ้าข้อแข็งไหล ถ้าวงพวกเราไม่หยุดเมื่อกี้ผมบอกเลยว่าผมอาจจะน็อกก็ได้ คุณหายใจเพราะท่านมัน
เอาสามชามาหรือยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว